จะด่าว่าฉันยังไงก็ช่าง แต่ฉันเป็นแม่ ฉันอยากจะให้ลูกได้คนดีๆที่เพียบพร้อม ฉันผิดตรงไหน
คุณพ่ออย่าเพิ่งคิดมากเลยนะคะ สักวันคุณแม่เขาคงเข้าใจค่ะ
พ่อก็เฝ้ารอมาตลอดนะ แต่ว่า ไอ้สักวัน มันจะมีอยู่จริงไหม โฉม ลูก ตามไปอยู่กับนิน ที่เนินหมาน้อยเถอะลูก ไปเถอะลูก ลูกไปใช้ชีวิต ตามที่ลูกต้องการ ทางนี้พ่อจัดการเองได้ พ่อมีหลานแล้วเนี่ย พ่อจะไม่ยอม แม่ของลูกอีกต่อไปละ
ไม่ค่ะ โฉมเป็นลูกคนเดียว โฉมก็ต้องดูแลบริษัทต่อจากคุณพ่อคุณแม่สิคะ โฉมไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะคะ โฉมควรจะไปศึกษางาน เพื่อบริหารบริษัทต่อจากคุณพ่อไงคะ ส่วนนิน เขาทำเพื่อโฉมมันมากพอแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้ว ที่เขาจะได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการบ้าง
ฉันไม่รู้ว่ามันจะอีกนานไหม ฉันไม่รู้ว่าเราต้องอดทน แค่ไหน ลึกๆก็ยังหวั่นใจ เราอาจไปด้วยกันได้อีกไม่ไกล รู้ไหมฉันนอนโรงแม่สาวไฮโซ